ทาดาแค่นี้แหละ โอ้โหผม คิวลิ่ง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 เด อันนี้คือผู้ประสบภัยที่จะไปด้วยกันนะคะวันนี้
ใช่
อีกแล้วเจอกันแทบทุกวันเลยเบื่อมาก
ใช่เดี๋ยววันนี้ก็กลับแล้วนะทนทนหน่อย
ทนทนหน่อยวันเดียวเนาะ
เออวันเดียวแค่ไม่ถึงวันเองเดี๋ยวดูคอนเสิร์ตจบก็กลับแล้ว
เหรอ
ชลบุรี
เหรอ นี่นะคะเป็นลุคของเรา
ลุก ลุก
ลุคเทวดา
ลุก ลูกเทพอันนี้ลูกเทพ
แล้วติด ติดอันนี้อีกแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ลืม
เออ
อันนี้คือ outfit today นะคะ อันนี้กำลังจะไปสยามกัน แต่ว่าเรามาจากรามอินทราค่ะ
จ้ะ
<laughs> แค่นี้ ก็คือ
ขอโผล่นิดนึงเป็นชัตเตอร์
มางงกันอีกแล้วที่สถานีนะคะ ตอนนี้งงอีกแล้ว เดี๋ยวเดินดูเดินหาเดินถามเขาแป๊บหนึ่ง ส่งหน่วยจู่โจมไป
เออจู่โจม
ไปสอบถาม แล้วเนี่ย
อันนี้หน่วยเกาะชัตเตอร์
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
สิงค่ะสิง
โอเค
สิงไปสิงอย่างเดียว กูไปกับฟางอุ่นใจมากเลยค่ะเพราะว่าน้อง support ให้ก่อนตลอด
ตัวดำมากเลยอะตรงเนี้ย
อ๋อ ไม่ไม่คุยแล้ว
ไม่คุยไม่คุยค่ะ ว้ายดูซิไฮโซ ว้ายไฮโซเกิน ว้ายหญิงเอเขาเป็นนะคะ เขาเป็นงานค่ะ
ใช่เป็นเพราะลูกพามาแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้ยแต่ดีนะ คือแบบพี่เอจดจำได้อะ
มากต้องวิ่งขึ้นนะคะกระไดเลื่อนรถไฟฟ้าถ้าหากเดินขึ้นแบบในห้างไม่ได้นะ
จริงเจ็บ โดนหนีบแล้วงั้นอะ
เจ็บจ้ะ
มันเป็นสำหรับ คนที่นี่เขาต้องเร่งรีบตลอดเวลาเนาะ
ใช
มัน่ต้องสู้แข่งขันกับเวลาอะไรเงี้ย
ใช่เราจะมาอืดๆไม่ได้เราต้องวิ่งขึ้นอย่างเดียว
จริงค่ะ อ่ะถึงข้างบนละ ยืนรอก่อน กลัวหายเหรอมองอยู่นั่น
ใช่กลัวหาย
ถึงละถึงละ แล้วเข้าก่อนอ่ะพี่เอหนูกลับตอนเย็นแล้วมีสถานีหนึ่งคนยืนต่อแถวไปนู่นอ่ะ จริงคือแบบเยอะมาก
คนแน่นเลยเหรอ
แน่
ในซีรีส์อะอะไรเนี่ยก็แบบเกลียดกันแล้วแบบเจอพระเอกหล่อๆอย่างนี้
แล้วอันนี้เขาทำอย่างนี้พี่เอเขาเขาดันไว้เอ้ยยอยอยอ เขาดันไว้ไปฟ้ามาหานะเธอปะโอ้
เออเปิดเนี่ยจะเหินแล้วค่ะ พระเอกเกาหลีกับนางเอกซีรีส์เกาหลีป่ะอ่าเอ้ยอย่า
อุ้ย อุ้ยเข้ากันมาก เข้ากันมาก อุ้ยเข้ากันมากคุย
เข้ากันมากเลยขาวกับดำ
เรื่องแบบเกี่ยวกับ
หยินกับหยาง
ในที่สุดก็ถึงแล้ว
สยามถึงแล้ว
ใช่ สยามพารากอนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปหาเข้าห้างก่อน พา
แล้ว
คุณแม่นะคะ วันนี้พาคุณแม่มาดูคอนเสิร์ตค่ะ
ใช่
พาคุณแม่มาเข้าห้างหรูนะคะ อุ้ยแต่หน้า
สยามพารากอนนะ
หน้าขาวมากอะ
หน้าเนียนอ่ะแกอะ
จริง เพราะว่าใช้ซันไลท์ ใช้ซันไลท์ล้างหน้า
อันนี้ใช้ซอพิงค่ะ
โอ๊ย
<laughs> อย่าล้างห้องน้ำ
น้ำยาสารกัด โอ้โหขาวมาก สารฟอกขาว
สีแสงมันสวยไงแสงมันนวลอ่ะ
ใช่ จริงเหรอ
จริงดูหน้าดิขนาดหน้ายังไบเลยเห็นปะ
อุ้ย
เออรักแม่เธอน่ะ เขาบอกรักแม่
โอ้พี่เอ๊ะ
ฮะ
เกินไปป้าเหมือนแบบ feel คนแก่เพิ่งเข้าเมือง เออ แล้วคือคอกับลูกอ่ะ
พอกับลูกนะคะ
คืออะไรอ่ะ เป็น
วันแม่วันแม่
นักท่องเที่ยวเหรอ คือ feel แบบ
กินข้าวกับอะไร
<laughs> เข้า เข้าเมืองกรุงแล้วแบบคอให้ลูกเห็นเมืองกรุงอ่ะ
เนี่ย
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะทุกคน
ไม่รู้ว่าอยากไปดูเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวพาไป
นี่มานะแม่
ถึงแล้ว เราไปตามหาพี่ตุ้มกันนะคะ เพื่อจะเข้างานนะทุกคนไปเอาบัตร พี่ตุ้มไปเอาบัตรให้เรามาก่อนนะคะ เครียดละ เครียดแล้วรหัสไม่ส่งมา
ขอสองรอบแล้วนะเนี่ย
เครียดละเครียดละ
ข้างบนมันเป็นโซนอื่น นะ
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้แวะยืนดูว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้าง เพราะว่า คือมาล่าสุดของหนูอะคือ เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าหนูก็ไม่ได้มาโซนนี้นะ หนูมาสยามเซ็นเตอร์เราจะไปหาร้านอาหารกันนะคะ จะไปหาอีทอีทกันค่ะตอนนี้ ว้าว คุณนะ
เกมคนละคันไม่ล่ะเรา เราต้องใช้สามล้อไม่เหมือนไปดี
ใช้อีแตน
ใช้แต่
ไปค่ะไป
รถแทรกเตอร์เลยอ่ะ
ไปค่ะไปไปค่ะไป ลงไปหา food court นะคะ ลงไปหาอาหารที่สำหรับสมถากับเราที่แบบจานละห้าสิบสมถาของเรา
เออ สมถาจริงจะมีไหม
เออ นั่นน่ะสิ ให้คุกกี้ทำไหน ตอนนี้คือเดินหาร้านอาหารใช่ปะ
ใช่
เดินหาร้านแบบสมถาหน่อย เลือกเอง เอายังไงดี เอายังไงดี เอาอย่างไร สรุปเอาร้านนี้
เออ
ร้านนี้เนาะหน้าตาหนักใจอ่ะ ของแพง
เศร้า
หนักใจมากเราหนูว่าหนูจะเอาอันนี้
เนี่ยเหรอ
คะดาได้แล้วเหรอคะคุณหญิง
ได้แล้ว
ของคุณหญิงเอฟเป็นอะไรเส้นใหญ่
เส้นใหญ่
เฮ้ยมันมีพริกอะหนูว่าน่าจะเผ็ดปะ
ก็น่าจะเผ็ดนิดหน่อย
แชะก่อนเหรอ โอ้ แรงลงแรงลง นี่เราสั่งอย่างนี้คล้ายๆกัน
อร่อยนะ อร่อย
ใช่
หรือหิวหิว แต่รสชาติใช้ได้อยู่นะฟาง เนาะ
ดีอยู่
ดี
ค่ะ เข้าไปแล้ว ใช่ ว้าวคนเยอะเนาะ วง pause โอ้เขามีของขายด้วย นานโซะ
ดูหนังจอแบบว่าเลเซอร์ใหญ่ๆอ่ะ คนที่ใช่นักร้องใหม่
ไม่เห็นสิ
สวยในความมืด
สักวันหนึ่งเธอเธอ รู้ว่าฉัน ให้ฉันรู้ทีนะเธอ ฉันลองเข้ามา ล ค้นหาทางออก ใจและใจแค่ลองแลกกัน มันก็อาจเกิดความสัมพันธ์ หากเรา แล้วคง ไม่มี ทาง ให้เหมื
เสียงขนลุกอะ
อน ไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรให้เข้าไปแค่เท่านี้ก็ดีพอใจ
คือเท่อะพี่
ซาร่าอย่างเท่
หนูชอบคนเท่อยู่แล้ว แล้วก็ นั่นแหละค่ะ
โสดไหมครับ
ใช่
ไม่มีสิ่งใดที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่า
คืนนี้ มีดาวอยู่ล้าน ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้
สุดอะ
คืนนั้นแค่คืนเดียว ไม่ยอมเธอ ชอบที่จะเอาเรื่องราวในชีวิตของเขาในใจของเขาเวลาเขา
เขาบอกให้ผมออกมาแรปใครอยากฟังผมแรปขอเสียงหน่อยเซ่ ผมก็แรปไม่เป็นถ้าใครอยากเห็นก็ขอเสียงหน่อยเซ่
วันหนึ่งถ้าฉันอกหัก ฉันจะรักใครได้อีก ก็เธอมาทำให้ฉันมองใคร แล้วก็รู้สึกเฉยเฉยๆวันหนึ่งถ้าฉันอกหักชีวิตคงไม่เป็นเหมือนเคย ดีที่สุดเลย เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชีได้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทุกๆอย่างให้ กันและกัน หากรักร้ายตัวเอง หากเดินแนบกายไม่รักลงลงเดิน ด้วยกัน รู้ กัน
เขาทำดีมาก
เพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่าน แต่เธอ
โอเคทุกคนคอนเสิร์ตจบแล้วค่ะ คือระหว่างทางคือเคลียร์เมมช่ำเพราะว่าเดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็ม เออโอเคบ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีประโยชน์อะไรแล้วโทรศัพท์ตัว ที่ทับกระดาษ